ท่านเจ้าคุณพระพรหมสุธี นายกสภามหาวิทยาลัย พร้อมด้วย พระมหาเถระ พระเถราเถระ พระธรรมทูต อันมีท่านคุณพระพรหมสิทธิ์ พระคุณพระพรหมบัณฑิต คุณพระพรหมวชิรญาณ คุณพรหมเสนาบดี เป็นต้น ขอเจริญพร ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกๆท่าน วันนี้ อธิการบดีไม่เขียนไว้ให้ ท่านทั้งหลาย ท่านพระธรรมทูตทุกรูป ผมได้ฟังคำปฏิญาณแล้ว น่าชื่นใจจริงๆ หลายสิ่งหลายอย่างหลายประการ ที่ท่านให้คำปฏิญาณไว้ ขอเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ขอสละ ชีวิตอวัยวะร่างกายทุกอย่าง แสดงสารสิ่งทุกๆอย่าง มันน่าชื่นใจ อันว่าคำพยานนั้น เป็นคำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นคำ ให้คำพยานแล้ว ตั้งใจ ปฏิบัติตั้งตน อยู่ในคำปฏิญาณนั้น ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล ให้เป็นผลดีแก่การพระศาสนา และ ก็เป็นที่ประจักษ์อยู่ พระธรรมทูตทุกรุ่น ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ เต็มตามกำลังความสามารถ สมกับ คำปฏิญาณที่ได้ให้ไว้ ทุกรุ่น ผมพูดนิดเดียว ว่าท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายนึกถึง คำว่า ศรัทธาปสาทะ ให้นึกถึงคำว่าศรัทธาปสาทะ จะไปอยู่ที่แห่งหนตำบลใด ท่านจงตั้งใจ โปรกศรัทธาปสาทะ ให้เกิดกับ หมู่ชนใน จะเป็นพี่น้องคนไทยก็ตาม หรือจะเป็นพี่น้องชาวต่างประเทศก็ตาม ให้ตั้งใจปลูกศรัทธาปสาทะ ให้เกิดมีขึ้น กับ ญาติโยมทั้งหลายนั้นๆ จะปลูกศรัทธาภาษาทะให้เกิดขึ้นนั้น ก็หมายความว่า เกิดจากตัวของพระธรรมทูตเอง พระธรรมทูต ต้องสร้างตัว ให้คนทั้งหลายเห็นแล้ว เกิดศรัทธาปสาทะ ให้คนหลายเห็นแล้วเกิดความเชื่อและความเลื่อมใส นะครับ ทำยังไง จึงให้คนทั้งหลายที่เห็นเราแล้ว ได้ความเชื่อในตัวของเรา ได้ความเลื่อมใสคือความรักในตัวเรา ท่านหลาย เราก็ ทำตัวของเรา ให้สม ให้เข้ากับ ความต้องการของประชาชน ทำตัวของเราให้เข้าความต้องการของประชาชน ประชาชน บางคน เขาชอบในรูป บางคนชอบในเสียง บางคนชอบในความเศร้าหมอง บางคนชอบธรรมะ คนเราไม่เหมือนกัน บางคนชอบรูป บางคนชอบเสียง บางคนชอบความเศร้าหมอง บางคนชอบธรรมะ ไม่เหมือนกัน เราก็ ทำตัวให้ อย่างที่เขาชอบ เขาชอบรูป เราก็ทำตัวเราให้สวย เขาชอบเสียง เราก็ทำเสียงเราให้สวย ชอบความเศร้าหมอง เราก็ทำตัวเราให้เศร้าหมอง ชอบธรรมะ เราก็ ทำ ธรรมะให้เกิดมีขึ้น แล้วมันก็ เขาก็ได้ศรัทธาภาษาทะ ตามพระบาลีที่ว่า รูปปมาณิกา โคสัปปมาณิกา รูขัปปมาณิกาธัมมปมาณิกา สี่ประเภทคนสี่ประเภท รูปปมาณิกาผู้ชอบในรูป โคสัปปมาณิกาผู้ชอบในเสียง รูขัปปมาณิกาผู้ชอบความเศร้าหมอง ธรรมปมาณิกาผู้ชอบธรรมะ นั้นท่านทั้งหลาย ให้นึกถึงข้อนี้เอาไว้ คนหมู่นี้ก็คนหมู่นี้คนคนนี้ก็ชอบอะไร ชอบรูป เราก็ แต่งตัวของเรามันสวยๆเอาไว้ พระ เราจะไป เขียนคิ้วทาแปกทาแป้งทาหน้าทาปากอะไรไม่ได้ แต่ให้เราสวยด้วยศีล ให้เราสวยด้วยศีล ศีลาจารวัตร ให้พร้อมมูลบริบูรณ์เอาไว้ จะนั่งจะนอนจะเดินจะทำอะไร ให้มีศีลาจารวัตร เรียบร้อย เขาเห็นแล้วองค์นี้สวยงาม ก็น่ารัก หรือบางคนก็ชอบในเสียง เราก็ ทำเสียงเราให้มัน ให้มันเพราะๆทำเสียงอะไรเพราะๆเสียงเพราะๆนั่น ไม่ใช่ว่า เราจะ แต่งเสียงให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะเสียงเราก็มันก็เป็นธรรมชาติ รูปธรรมนามธรรม เราได้อย่างไรก็เป็นไปอย่างนั้น บางคนก็เสียงดีบางคนเสียงไปงั้นเสียงไปงี้ ก็ช่างเถอะแต่เราใช้เสียงของเรา ให้เป็นเสียงที่ไพเราะ สนอโสต อ่อนหวานสมัครสมานสามัคคี กลมเกลียว ปรองดอง ให้ใช้เสียงเราเสียงเราจะดีหรือไม่ดีไม่ว่ากัน เพราะว่าเป็นรูปธรรมนามธรรม แต่ว่า เราก็ทำ พูดแต่คำที่ดีๆคำหยาบคำเพ้อเจ้อคำเหลวไหลคำไร้ประโยชน์เราไม่พูด เสียงที่ไม่ดีเราไม่ให้มีในตัวของเรา ให้มีแต่เสียงที่ไพเราะเสียงที่เป็นสามัคคี ให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดความสมานฉันท์ปรองดองสมานฉันท์ นี่เรียกว่าเอาละเรียกว่าเป็น ผู้มีเสียงดีโคสมัยกา หรือว่า บางคนก็ชอบ ความเศร้าหมอง ความเศร้าหมอง หมายความว่า นุ่งห่ม สบงจีวรก็ สีก็ไม่สดใส ไม่สดใสนัก แล้วก็ เขาก็บางคนก็ชอบอย่างนั้น ชอบอย่างนั้น แต่ว่า ระวังกลิ่นหน่อยก็แล้วกัน เศร้าหมอง อย่าปล่อยให้กลิ่นมันแรง รักษากลิ่นให้มันหมดไป คนบางคนชอบงั้น หรือบางคนก็ชอบธรรมะ ธรรมะเราก็ให้ธรรมะกับเขา สอนธรรมะเขา ให้เขาเข้าอกเข้าใจ ให้รู้เรื่อง ยึดสอนธรรมะทั้งหลายให้ยึดหลัก สันทัศนา สมาธิปนา สมุตเตชนา สัมมหังสนา หลักที่พระเจ้าทรงสอน นะ สอน ให้เขารู้แจ้งเห็นจริง ชักชวนเขา ให้กระทำตาม จุดไฟ ให้อาถรรพ์ล่าเริง ให้ล่าเริง แล้ว ก็ได้ประโยชน์ในการประกาศศาสนา เอาละครับผมขอโมทนา กับพระธรรมทูตทุกรูป ที่ท่านหลายได้ตั้งใจ เสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อพระพุทธศาสนา และขอให้ท่านทั้งหลาย ปฏิบัติตาม คำปริญญาณที่ได้ให้ไว้ จะได้ ศาสนาเราก็จะได้แผ่กว้างไพศาล ทั่วๆไป ในที่สุดนี้ ผมพร้อมด้วยคณะสงฆ์ ปีด้วยคุณพระธรรมสุธีเป็นต้นเป็นประธาน ขออำนวยอวยพร โดยอ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบารมีธรรมทั้งหลาย จงมาคุ้มครอง พระธรรมทูตทุกรูป ขอให้ท่านทั้งหลายได้ประสบความสำเร็จในความเป็นพระธรรมทูต ขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจ ทำงานตามได้ปฏิญาณไว้ ขอท่านหลายเจริญรุ่งเรืองในพระศาสนาของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติจงทุกประการเทอญ
สาธุ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชองค์ประธานในพิธี ได้โปรดประทานเมตตาให้โอวาทเป็นสิริมงคลเสร็จสิ้นแล้ว